ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอน สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีนี้แม้บั้งไฟจะขึ้นน้อยแค่สองร้อยกว่าลูกแต่ก็ไม่ทำให้คนเกือบแสนที่รอชมผิดหวังหนองคายเด้อ <laughs> สิบอกให้
สุดเขตแดนสยามสามอริเวอร์ไซด์โรงแรมริมแม่น้ำโขงนู่นเห็นฝั่งสปป.ลาวเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาว
วันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน
มาหนองคายมาชมบั้งไฟพญานาคโอ้โห สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
เสียงกรีดร้องวิดไว้กระตู้วูเมื่อแสงสีแดงส้มพุ่งขึ้นเหนือลำน้ำโขงยามค่ำ ทุกคนที่อยากชมต้องเข้ามาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาหรือ สามโมงเย็นจากนั้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเศษๆปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคก็เกิดขึ้น แต่จากที่ผมเคยดูเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนผิดกันลิบลับเพราะปัจจุบันมันขึ้นไกลมากเป็นกิโลกิโลและลูกเล็กติดเดียวซึ่งผมเคยเห็นเมื่อก่อนลูกเท่ากำปั้นขึ้นเป็นพวงครั้งละ สาม สี่ ห้า หก ลูกติดกันและเห็นมันขึ้นจากน้ำแบบจะจะห่างจากตัวเราแค่ สิบถึงยี่สิบ เมตร
เกิดที่พรเจริญ
ตอนเล็กๆเราเห็นไหมเห็นเบื้องบั้งไฟพญานาคขึ้นไหม
เห็นมันขึ้นหลายที่เด้ถ้าจะพูดเออ
นั้นเป็น หลายที่มาก ตามนาก็ขึ้นตามบ่อก็ขึ้น
ใช่
แปลกไหม
แปลกแต่ก็
ตอนนั้นเราคิดว่าแปลก
แปลกแต่คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วไปดูมันไหม
บางครั้งก็ไปบางครั้งก็ไม่ไป
อืมแต่ที่ดี
ก็ดีเราได้ขายของด้วยเราได้ทำมาหากินด้วย
อ่า นะ
จ้า
<laughs> มาเจอพญานาคปู่ศรีสุโธครับแต่
คุณย่าปทุมมา
อ่าศรีปทุมมาเราจะรวยกันมีเงินมีทองนองเนือง
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าบั้งไฟลูกเล็กลงแถมขึ้นไกลบางคนว่าแก๊สหมดแต่ที่แน่ๆของขายของกินเพียบเก้าอี้ให้เช่าพื้นที่จองพื้นที่จอดรถเงินสะพัดตลอดริมฝั่งโขงเลยขอรับ
ม่วนบ่
มวน
<laughs>
หนองคายบ้านฉันเดี๋ยวนี้มันเจริญมีทุกสิ่งให้เพลิดเพลินให้คุณเดินต่อไป จะข้ามเวียงจันทร์หรือมันก็ง่ายเหลือใจมีทั้งรถยนต์รถไฟข้ามมาข้ามไปได้ทุกนาที โอ้โอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปว่าทุกคนพอใจและปีต่อๆไปก็ยังอยากมากันอีกนะ
เจริญ
<laughs> จะบอกให้บ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปีหนองคาย
จะข้ามเวียงจันทร์หรือมันก็ง่ายเหลือใจมีทั้งรถยนต์รถไฟข้ามมาข้ามไปได้ทุกนา